นี่ตำรวจไทยว่างั้น
เดี๋ยวจะเต็มทาง
เออ
ลงยางซานกอบเอาผู้หนึ่งกวดเขาตะแล้ว
เอาบุญ อันนี้ก็อนุรักษ์ เทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ ดำริขององค์หลวงตา อันนี้เป็นรัชกาลที่ 6 รออีกไม่นานก็คงจะครบทุกรัชกาลนะครับ บรรยากาศทั่วไปโดยรอบ เจดีย์มรรคแปดหลวงตาแยงสุขกาโม นี่ก็เป็น เจดีย์องค์หลวงปู่จวนนะครับ สวยงามมาก บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน และก็ยังมี ฝน ปล่อยปลายลงมาตลอดนะครับ ไม่เคยขาด นี่เป็นน้ำพุ สวยจริงๆครับ คนไหนที่ยังไม่เคยดูไม่เคยมา ก็อย่าลืมแวะเวียน กราบนมัสการพิพิธภัณฑ์เจดีย์หลวงปู่จวนนะครับ ตรงนี้ ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ และขณะนี้ก็คือเจดีย์ มรรคแปด ญาติธรรม ทีมเก่า ทีมเก่า เจ้าเก่าเจ้าเดิม เจ้าประจำ ทำความสะอาด มีแต่คนหน้าตาสวยๆหล่อๆ
อ้อมแล้วข้างนอกเดี๋ยวข้างในกวดข้างในได้
บรรยากาศขณะนี้เพิ่งลงมาจากบนยอดเขาภูทอกใหญ่นะครับ
ผ่าเธออยู่ไหน
ไปปลูกป่า ปลูกต้นยางนา ก็ลงมาทำความสะอาดเจดีย์มรรคแปดต่อ อ๋อ อันนี้ก็เจ้าภาพญาติธรรมอีกท่านหนึ่งนะครับ เพิ่งหายจากการป่วย หน้าก็ยังซีดๆกันอยู่ นี่ก็เป็นญาติธรรมญาติโยมที่มากราบนมัสการ เจดีย์มรรคแปด ดูข้างบนนะครับ แกะสลักไม้พยุง ทั้งหมดมีทุกปาง 80 ปางของ พระพุทธเจ้านะครับ ครบ ตรงนี้ก็เป็นตู้เก็บอัฐิ ชั้นบนสุดก็จะเป็นพระบรมสารีริกธาตุ ขยับลงมาก็จะเป็น อัฐิธาตุของ เกจิอาจารย์หลายรูปหลายองค์